สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ทาง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ทางร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็พามาชมนะครับ Vortex นะครับ สามพันหก R Vortex ห้าพัน RMS นะครับ ห้าพัน RMS นะครับ สภาพสวยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวการ์ตูนนะครับ ตัวการ์ตูนนะครับ สติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับนี่ เครื่องมือเดียวนะครับลูกค้าซื้อมามือหนึ่งเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหาก็สามารถเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ ห้าพัน RMS นะครับ ห้าพัน RMS นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม mute นะครับ อ่า เป็นปุ่ม mute นะครับ ลูกค้าดูได้เลย สภาพยังสวยนะครับ สติกเกอร์อะไรอยู่ครบ อ่าสองฟิวนะครับ ตัวการ์ตูนนะครับ สภาพยังสวยนะครับ สามขาก็ยังอยู่นะครับ อ่าสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ ก็โทรเข้ามาอ่าสอบถามได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีที่ร้านนรัญศักดิ์ห้าพัน RMS นะครับ ขับยี่สิบเอ็ดได้นะครับ ขับยี่สิบเอ็ดได้ ขับยี่สิบสี่ได้นะครับ สบายนะครับยี่สิบสี่สองดอกนะครับยี่สิบเอ็ดสี่ดอกนะครับ สบายนะครับ สิบแปดบางท่านก็ไปขับข้างละสามได้สบายนะครับ ตัวนี้วัตต์ RMS นะ ห้าพัน RMS นะครับ แต่ถ้าเราปิดไฟนะครับ ไฟจะสีฟ้า ถ้าเราเปิดนะครับ ไฟจะสีส้ม นะครับ on เครื่องนะ อย่าปุ่ม mute นะครับ อ่า ตัวนี้ขายในราคาอยู่ที่นะครับ อ่าสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ โทรเข้ามา อ่า สอบถามได้อยู่ร้านนรัญศักดิ์อยู่ปทุมธานีคลองสามคลองหลวงนะครับ พิมพ์พิกัดมาได้เลยนะครับนรัญศักดิ์ทัดซาวนะครับ ตีเทิร์นได้นะครับ อันนี้สภาพสวย ตีเทิร์นได้นะครับ ลูกค้ามีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับ ก็สามารถเอามาแลกตีเทิร์นได้นะครับ อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับ จับพิกัดมาได้เลยร้านนรัญศักดิ์ทัดซาว อยู่ปทุมธานีนะครับพิมพ์พิกัดมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับสิบแปด ผมขับสิบแปดแค่ สองดอกนะครับ อีกข้างหนึ่งผมก็ขับกลางนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับกลางนะครับ บางท่านอยากเอาไปขับเบสได้สบาย นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับแบรนด์นี้นะครับสำหรับท่านที่กำลังอชอบนะครับ สาวก Vortex นะครับ มาจัดได้เลย ดูหูได้เลยนะครับ ดูหูได้เลยนะครับ โคตรสวยนะครับสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ ที่ร้านนรัญศักดิ์นะครับ เดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูว่าเป็นไงบ้างนะครับ ลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ นะครับ นะครับ อันนี้เบสนะครับนะครับ ครับ ไฟแทบไม่ขึ้นนะครับ อันนี้มิวนะครับ นี่ นะครับใช้งานปกตินะครับนี่ เม็ดเดียวนะครับรู้เรื่องเลยแรงนะครับ ครับสบายสบายนะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังมองหานะครับ power ของ ห้าพัน นะครับเดี๋ยวมาลองไฟนะครับ บางท่านว่าเอ่อลองไฟให้ดูหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไฟนะครับ เดี๋ยวผมดูไฟให้นะครับลองไฟให้ เห็นไหมครับไฟใช้งานปกตินะนี่ครับ ลูกค้าเห็นไฟปะ นะครับ ไฟนะครับใช้งานปกตินะครับนี่ ท่านไหนที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับลูกค้าเพื่อเป็นกำลังใจนะครับคลิปต่อไปนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับสภาพโคตรสวย เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สวยงามมาก สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทที่ร้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผิดพลาดประการไหนนะครับขออภัยณที่นี้นะครับผมสวัสดีครับ สวยๆนะครับนี่ครับมิ้วมับ ไฟก็จะลงนะครับ นี่ใช้งานนะครับ นะครับโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเบอร์โทรผม เบอร์นี้เท่านั้นนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับสดๆร้อนๆของวันนี้ อ่าใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับตัวการ์ตูนนะครับ สองฟิวตัวการ์ตูนนะครับ สองฟิวตัวการ์ตูนนะครับสวยๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ